ครับผมเช็ค mix ให้แล้วนะครับ เช็คละเอียดให้ทั้งหมดแล้วนะครับ ก็ที่เจ้าของเครื่องแจ้งมาก็คือว่า line out LR ไม่ออกข้างหนึ่งนะครับ ที่แจ้งมาแบบนั้นนะครับ อย่างอื่นไม่ได้แจ้งอะไรก็ ผมเช็คแล้ว LR จริงๆ LR ใช้ได้ปกตินะ ออกทั้งสองข้างนะครับ LR หมายถึงชุดนี้นะ ชุดนี้ LR เนี่ยออกทั้งสองข้างนะ เวลาเราใช้งานไฟตรงนี้ก็ขึ้นทั้งสองข้างนะ แต่ว่า มันจะขึ้นไม่เท่ากันนะครับ ก็คือเสียงสัญญาณออกไม่เท่ากัน เช็คให้ทุกช่องแล้วก็คือมันมีหลายช่องที่มีปัญหานะครับ อาจจะ หลักๆเลยคือมันไม่ได้เกี่ยวกับ main out ชุดนี้นะครับ มันเกี่ยวกับสัญญาณแต่ละช่องมันมาไม่ปกตินะครับ มันออกไม่ปกตินะครับ ออกไม่เท่ากันแบบนี้แล้วก็บางช่องก็ไม่ออกบางช่องก็ออกข้างเดียวอะไรแบบนี้นะครับ
จองให้ทันนะครับกับ
นี่ครับ
แล้วคือถ้ากฎหมายเหล่านี้ผ่านนะคะคุณทรัมป์เซ็นออกมานะคะได้ใช้แบบไฟเขียวค่ะ
อย่างช่องนี้ก่อน อย่างช่องเนี้ย ตอนแรกก็ไม่เท่ากันนะก็เคลียร์เบื้องต้นไปให้แล้ว
คุณนนท์มองว่ามันจะเกิดการเปลี่ยนแปลงใน
แต่ว่าตัวนี้ยังมีปัญหาเรื่อง
อุตสาหกรรมคริปโตยังไงบ้างคะคือ
volume input นะ
คนที่อยู่เดิมเนี่ยเขาจะทำอะไรและคนที่อาจจะเข้ามาจากวงการ crypto asset เขาจะเข้ามาเปลี่ยนแปลงอะไรวงการนี้เพิ่มไหม
ครับ นะฮะ อันนี้คือ input short นะครับ
คือผมว่าแน่นอนครับถ้าเราเห็น
ภาค
development ในโลก
อันนี้คือภาค input short นะครับ ถ้าปกติเป็นยังไงนะฮะถ้าปกตินะ อย่างช่องนี้
ก็คือไอ้ธีมนั่นแหละธีมเดิมนะครับผมว่า
อย่างนี้ช่องนี้ปกติ
ค่ะ
ธีม stable coin เนี่ยแหละแต่คือเพิ่มเติมเนี่ย
อย่างช่องเนี้ย เนี่ยปกติเป็นแบบนี้
คือ สถาบันเนี่ยเขาดูแล้วว่าเฮ้ยเนี่ยมันมาทางนี้นะครับเขาก็อยากมี skin in the game มากที่สุด
จะต้องไม่ฟึดฟัดฟึดฟัดนะ อย่างเนี้ยปกตินะครับ ช่องเนี้ย input short นะครับ
นะครับเราจะเห็นการจับมือครับไม่ว่าจะเป็น
แล้วก็ ช่องนี้ ช่องนี้ไม่ดัง ช่องนี้ไม่ดังเลยช่องนี้ไม่ดังเลยกด PFL สัญญาณก็ไม่เข้าใช่ไหม กดเช็ค PFL เนี่ยก็สัญญาณก็ไม่เข้านะครับ ปกติเนี่ย เราไม่เอาสไลด์ขึ้นนะ กด PFL สัญญาณก็ต้องเข้าอย่างเช่น ช่องนี้ input ช่องนี้นะครับ ไม่ได้เอาสไลด์ขึ้นนะ เสียบ input แล้วกด PFL ก็ต้องมีสัญญาณเนี่ย input ไม่เข้านะช่องนี้อย่างเงี้ยเอาอย่างแบบนี้ปกติ input เข้านะครับ
หุ้นที่กำลังเตรียม IPO นะครับเราไม่เคยเทรดได้มาก่อนถูกไหมครับ
นะครับ
ค่ะ
อันนี้เราสามารถเทรดหุ้นที่
เนี่ยสัญญาณ
pre IPO ครับ
อืม
ยังไม่ได้ IPO แต่มีแผนจะ IPO เนี่ยเขาจะสามารถ tokenize
บางทีมันออกไม่เท่ากันนะครับไอ้ที่ออกไม่เท่ากันลองเคลียร์ให้แล้วไม่มีปัญหา ก็ สวิตช์มันสกปรกมากนะครับ สไลด์โดยรวมส่วนใหญ่แล้วสไลด์ยังไม่เจอปัญหานะสไลด์ยังโอเค คาดว่ายังใช้สไลด์เดิมได้ นะครับ รุ่น Signature 16 นี่เป็นสไลด์ยาวนะบางทีแจ้งราคาไปผิดเหมือนกันนะครับ แจ้งไปเป็นSignature 12 นะครับ พวกต่ำกว่า16ลงมามันจะเป็นสไลด์สั้นนะมันจะเป็นอีกราคาหนึ่งถ้าเป็นสไลด์ยาวมันจะเป็นอีกราคาหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมแจ้งรายละเอียดไปให้ใหม่อีกทีนะครับแต่ว่าตัวเนี้ย สไลด์น่าจะยังใช้สไลด์เดิมได้สไลด์ยังโอเคอยู่เลยนะครับไม่เจอปัญหา
จะเป็นรูปแบบไหนแต่ผมคิดว่าเฮ้ยมันปลดล็อก
นะครับ ก็มีช่องช่องนี้ คนใช้กากบาทไว้แสดงว่า ทราบดีนะว่าช่องนี้ไม่ออกนะมันยังใช้ไม่ได้แล้วก็ช่องที่9ไหม เหมือนมี mark ไว้ในช่องที่9
เรียกว่าเส้นใหญ่แล้วมี partner กับเจ้าพวกนี้แหละ
อืม
อ๋อช่องที่ 9โอเคนะครับแต่ช่องที่8
ผมว่าจะ
น่าสนใจมากๆนะคะกีตาร์ว่า keyword สำคัญมากๆที่คุณนนท์พูดถึงเลยนะคะคือการ tokenize financial product เราควรจะได้เห็น product
ช่องที่ 8ครับ ช่องที่ 8นะครับช็อตนะครับ ช่องที่6 ช่องที่8นะครับมีปัญหาช็อตนะ ช่องที่6ช่องที่8 input ช็อตนะครับมีปัญหาแล้วก็ช่องอื่นๆก็สัญญาณเอียงนะ ไม่เท่ากัน
consumer ฝั่งของ trader ฝั่งของคนที่สนใจที่จะมีส่วนร่วมในตลาดนะคะ
เห็นไหม เนี่ ยอย่างช่องที่1 เนี่ยสัญญาณจะไม่เท่ากันเห็นไหม
มันจะมีผลยังไง
ซ้ายขวามันจะไม่เท่ากันบางทีก็หายไปเลยนะข้างหนึ่ง
ด้านราคาก็ด้านหนึ่งนะคะด้าน product ให้เราได้รู้
บางทีก็ออกข้างเดียวนะครับ ยัง ต้องแสดงว่าหลักๆใช้ช่องนี้แน่เลย
ว่าของ market การลงทุนรอบนี้อาจจะต่าง
ถึงรู้สึกว่า LR ไม่ออกข้างหนึ่งนะครับเนี่ย
cycle รอบที่แล้วเนี่ย ปี 2021 เนี่ยเราจะตามตัวของแบบอาจจะเป็น narrative rising เนาะ
โอเคตอนนี้เราเสียบข้างเดียว เราเสียบข้างเดียวนะช่องนี้นะ
นะครับว่าไอ้ตัวไหนแบบ narrative ได้แบบ
ช่องนี้เราเสียบข้างเดียวมันออกข้างเดียวนะก็อันนี้ถูกต้องออก
ตอนนั้นเรามันเป็นธีม decentralized exchange ใช่ไหมครับ
ข้างนี้นะครับ
ค่ะ
แต่ว่า
ธีม DEX ไหนที่
ผมเสียบอีกข้างหนึ่ง ข้างนี้ไม่ออกแล้วนะครับข้างนี้ไม่ออกนะครับ มันไม่ได้เกี่ยวกับ line out นะ line out ใช้ได้ทั้งสองข้าง จะเทียบให้ดูคือช่องนี้ช่องใกล้ๆกัน นะครับ
นะครับเราก็ต้องไปตามก่อนว่าถ้าเราเป็นนักลงทุนเนี่ยสถาบันอย่างที่ผมเล่าไปเนี่ยเขาไป
อันนี้ช่องนี้ก็ไม่เท่ากันเห็นไหม ช่องนี้ก็ไม่เท่ากันเห็นไหม
chain ไหนเยอะนะครับเขาไปแพลตฟอร์ม
เห็นปะ
DeFi ไหนเยอะนะครับเพราะไอ้จุดตรงนั้นแหละที่เขาไปเนี่ยมันจะเป็นจุดเชื่อมต่อ
เนี่ยนะครับ line out เดี๋ยวจะได้เข้าใจว่าไม่ได้เป็นที่ line out เนาะ
มันคือหลักแสนล้านจะขึ้นไป
เนี่ยครับ
trillion ครับมันคือเป็นจุดรองรับ
ออกนะ
liquidity ใหญ่เพราะฉะนั้นเราเนี่ยต้องไปรอตรงที่ liquidity ใหญ่
นี่ครับใช้ได้นะครับ line out นะ
นะครับว่า มีแพลตฟอร์ม ที่
line out โอเคไม่มีปัญหาครับ
มี partner นะครับหลักๆ
มันเป็นที่ channel แต่ละ channel นะครับอย่าง channel เนี้ยชัดเจนเลย channel ที่15 16เนี่ยชัดเจนเลยที่เป็น input เป็น RCA เนี่ยนะครับ เนี่ยอย่างช่องเนี้ยดัง ฝั่งเนี้ยดัง
นะครับธีมพวกนี้จะเป็นธีม lead ตลาดก่อนเพราะเงินใหญ่มันมานะครับแล้วหลัง
เนี่ยดังนะ แต่อันเนี้ยไม่ดังเนี่ยมันช็อตนะครับ สัญญาณไม่เข้าข้างหนึ่งนะครับ โอเคประมาณนี้นะครับแล้วก็เอฟเฟกเช็คให้แล้วเอฟเฟกโอเคนะเอฟเฟกใช้งานได้นะครับ ก็ ประมาณนี้เดี๋ยวผม ส่งรายละเอียดให้ในไลน์นะครับ